ท่านผู้ชมรู้จักแมงสี่หูห้าตากันหรือเปล่านะครับแมงสี่หูห้าตาเนี่ยเป็นตำนานนะครับของภาคเหนือนะครับที่เป็นสัตว์นะครับที่ อึออกมานะครับเป็นทองคำนะครับ แมงสี่หูห้าตานะครับมีการพูดถึงในวรรณคดีคัมภีร์ใบลานของชาวล้านนาเนี่ยมาช้านานแล้วนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีนิทานของชาวบ้านที่เล่าสืบต่อกันมาจำนวนมากมายเลยนะครับและแต่ละเรื่องเนี่ยก็จะสร้างความเพลิดเพลินและสาระคติธรรมสอนใจข้อคิดโบราณจารย์ที่คอยสอดแทรกอยู่ในนิทานปรัมปราอยู่เสมอๆเลยนะครับและตำนานของแมงสี่หูห้าตานะครับนั่นก็เป็นนิทานอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่มีการเผยแพร่เล่าสืบต่อกันมาอย่างแพร่หลายนะครับในทางภาคเหนือนะครับเชียงใหม่เชียงรายอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งก็มีคนไทยหลายๆคนนะครับที่รู้จักเจ้าแมงสี่หูห้าตานี้กันดีแล้วนะครับและก็ยังมีหลายคนที่ยังไม่รู้จักมันเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันดีกว่านะครับแมงสี่หูห้าตานะครับมันมีลักษณะคล้ายๆหมีตัวสีดำนะครับมีดวงตาห้าดวงนะครับและมีหูสี่หูนะครับก็คือสองคู่นั่นเองเป็นตำนานเล่าสืบขานกันมาอย่างช้านานเลยนะครับและเป็นจุดเริ่มต้นของประวัติการสร้างวัดพระธาตุดอยเขาควายแก้วที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับถ้าเกิดนะครับเราใช้พิกัดในการไปดูวัดแห่งนั้นนะครับเรานะครับจะพบว่าที่นี่นะครับก็ มีนะครับมีแมงสี่หูห้าตาเหมือนกันนะครับที่อยู่ในส่วน ตรงนี้นะครับถ้าเราหันมาทางนี้ครับเราจะพบว่านี่ครับนี่คือแมงสี่หูห้าตาในตำนานนะครับและวัดแห่งนี้นะครับคือจุดกำเนิดของเรื่องเล่าของตำนานนี้เลยแหละฮะท่านผู้ชมว่ากันว่าวัดแห่งนี้นะครับถูกสร้างมานะครับนับพันปีมาแล้วนะครับย้อนกลับไปนะครับก่อนยุคพญามังรายนะครับดังนั้นนะครับจึงสันนิษฐานได้เลยนะครับว่าเรื่องเล่าของแมงสี่หูห้าตาเนี่ยนะครับต้องเกิดก่อนวัดแห่งนี้แน่นอนดังนั้นนะครับเรื่องราวนี้ก็ต้องย้อนกลับไปเป็นพันปีเลยนะฮะตามตำนานที่มีการเล่าสืบต่อกันมาเนี่ยครับมีครอบครัวยากจนครอบครัวหนึ่งมีสามคนพ่อแม่ลูกนะครับคนลูกเนี่ยชื่อทุกตะเขานะครับกำพร้าแม่ตั้งแต่เกิดทำให้เขาต้องเล่ร่อนขอทานตั้งแต่นั้นเรื่อยมาพอโตขึ้นมาเนี่ยพ่อของเขาก็ได้เอาไปฝากไว้กับผู้ใหญ่บ้านให้ทำงานเลี้ยงควายตัดหญ้าทำนาอะไรประมาณนี้นะครับและพ่อของทุกตะเนี่ยก็ได้สั่งเสียก่อนตายไว้ว่าเมื่อพ่อตายเนี่ยให้เอาร่างของพ่อฝังไว้จนกว่าหัวกะโหลกเนี่ยจะหลุดออกจากร่างและนำไปบูชาที่บ้านจนเขาอายุครบสิบเจ็ดและเมื่อหัวกะโหลกของพ่อหลุดออกจากร่างแล้วเนี่ยให้เขานำเชือกมาผูกกับกะโหลกแล้วลากตามพื้นไป หากกะโหลกของพ่อไปหยุดอยู่ที่ใดแล้วให้เขานำกับดักไปวางไว้ทุนตะทำตามคำที่พ่อบอกทุกอย่างเขารออย่างใจจดใจจ่อว่าสิ่งใดเล่าจะมาติดกับดักที่เขาวางไว้เวลาผ่านไปไม่นานมีเงาตะคุ่มตะคุ่มเดินออกมาจากถ้ำแห่งหนึ่งในชายเขามันเดินตรงมาติดกับดักที่เขาวางไว้เมื่อเขาเดินเข้าไปใกล้ๆเขาก็พบว่ามันมีหน้าตาที่แปลกมากๆลักษณะของมันจะคล้ายหมีตัวอ้วนที่มีห้าตาสี่หู เมื่อทุนตาเห็นอย่างนั้นเขาก็คิดได้เลยว่าเจ้าตัวนี้แหละนะครับที่เป็นคำสั่งเสียของพ่อเขาจึงจับตัวนี้มาเลี้ยงไว้และพยายามเอาข้าวหรือผลไม้เนี่ยให้มันกินแต่ก็พบว่ามันไม่กินอะไรเลยที่เขาหามาให้นะฮะแต่กระนั้นมันก็ไม่ตายนะครับจนเวลาผ่านไปถึงฤดูหนาวเนี่ยทุกตะนะครับก็ได้ก่อกองไฟเพื่อดับหนาวเขาผล็อยหลับไปเมื่อรุ่งเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยก็พบว่าแมงสี่หูห้าตานะครับกำลังกัดกินถ่านเขาจึงรู้ได้ว่าเจ้าแมงสี่หูห้าตานะครับอาหารของมันก็คือถ่านนั่นเองเวลาผ่านไปไม่นานนะครับก็มีเรื่องที่ทำให้ทุกตะต้องตกตะลึงอีกครั้งนั่นก็คือแมงสี่หูห้าตาเนี่ยได้อื้อออกมานะครับเป็นก้อนทองคำแท้นะครับเงางามสะท้อนกับแดดทุกตะตกใจเป็นอย่างมากเลยครับเขาจึงเก็บทองขึ้นมานะครับและนำไปฝังดินไว้และจากนั้นนะครับเขาก็เอาถ่านนะครับให้เจ้าแมงสี่หัวตาเนี่ยกินอยู่เรื่อยๆนะครับและเมื่อเขาได้ทองมาเนี่ยเขาก็รวบรวมทองทั้งหมดเนี่ยไปฝังดินนะครับไว้หลังบ้านของเขาจนวันหนึ่งนะครับพระราชาที่ปกครองเมืองได้ประกาศออกมาว่าถ้าใครอยากแต่งงานกับพระธิดาให้ทำรางน้ำฝนทองคำจากบ้านของเขาเนี่ยให้มาถึงห้องของพระธิดาของเขาให้ได้ ทุกตะได้ยินเช่นนั้นเขาก็ได้ภาวนาต่อเทวดานะครับให้ช่างฝีมือดีเนี่ยมาช่วยเขาทำรางน้ำทองคำเพื่อที่จะไปสู่ขอพระธิดาให้เขาทีนะครับและด้วยบุญวาสนาหรืออะไรก็ตามนะครับทำให้ได้ช่างฝีมือดีนะครับมาสร้างรางน้ำฝนทองคำจนสำเร็จนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าช่างคนนั้นเขาไม่ตกใจกับทองคำอันมหาศาลอะไรแบบนั้นเลยหรือว่าเขาได้ค่าจ้างเยอะอะไรที่เขาได้ทำให้นะครับแล้วผมก็ไม่แน่ใจว่าระหว่างที่เขาสร้างมันยาวขนาดนั้นชาวบ้านไม่เดินมาเจอรางรางทองคำแล้วขโมยรางทองคำบอกอันนี้ไม่รู้นะครับมันเป็นนิทานนะมันเป็นนิทานฟังให้มันแมสแมสเข้าไว้นะครับจากที่ทุกตะนะครับเคยเป็นคนยากจนนะครับจนตอนนี้นะครับเขาได้กลายมาเป็นพระราชเขยของพระราชาเจ้าเมืองถามด้วยความสงสัยว่าทุกตะได้ทองคำมากมายขนาดนั้นมาได้อย่างไรทุกตะได้บอกไปตามตรงว่าได้มาจากแมงสี่หูห้าตาเมื่อเจ้าเมืองได้ยินเช่นนั้นก็เกิดความโลภอยากได้ทองคำจึงสั่งให้ทหารไปไล่จับแมงสี่หูห้าตาเจ้าเมืองได้ตามแมงสี่หูห้าตาไปจนถึงถ้ำแห่งหนึ่งเจ้าเมืองตามเข้าไปด้านในของถ้ำแต่โชคไม่ดีถ้ำเกิดถล่มปิดทางเข้าจึงทำให้เจ้าเมืองติดอยู่ในนั้นหลายวันแต่ในที่สุดเจ้าเมืองก็สามารถหาทางออกมาจากถ้ำแห่งนั้นจนได้หลังจากที่เขารอดตายออกมาเจ้าเมืองได้สำนึกผิดในความโลภจึงยกบัลลังก์ให้กับทุกตะครองเมืองส่วนแมงสี่หูห้าตาก็ได้หนีหายไป และไม่มีใครพบมันอีกเลยนับตั้งแต่นั้นและในฐานะที่ทุกตาได้เป็นเจ้าเมืองเขาจึงสร้างวัดดอยเขาแก้วขึ้นบนยอดดอยที่มีถ้ำซึ่งเป็นถ้ำเดียวกันกับที่เขาเคยจับแมงสี่หูห้าตาได้นั่นเองและวัดแห่งนั้นนะครับก็คือวัดที่เราอยู่กันตอนนี้นะครับที่อยู่ในจังหวัดเชียงรายนะครับนับพันปีจนถึงตอนนี้นะครับก็มีประวัติหลงเหลือให้เรามองเห็นอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับและนี่คือประวัติของแมงสี่หูห้าตานะครับหวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับและท่านผู้ชมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเพียงแค่นิทานเท่านั้นคิดเห็นยังไงนะครับคิดว่ามีจริงก็สามารถคอมเมนต์เหตุผลไปได้เลยนะครับคิดว่ามันไม่มีจริงหรอกเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าก็สามารถคอมเมนต์เหตุผลไปได้เช่นกันนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วสำหรับรายการพิกัดลึกลับไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องราวของอะไรอย่าลืมติดตามกันวันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย